ค่ะพ่อตาบค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่อตาบค่ะในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้เป็นคลิปที่สองเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
ค่ะ มาตามคุณพ่อมือนี้วันที่สิบสองเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่นมื้อนี้วันที่สิบสอง
ค่ะเป็นจังไดคุณพ่อฝันแนวใดนอ
บ้าเมื่อคืนว่านก่อนนี่แหล้วพ่อก็ฝันคักอยู่ฝันสั่นๆฝันแบบงามเลยล่ะ
ค่ะ
มันคืนน่ะมันหูจะว่าคืนวันที่แปดหรือวันที่เก้าหรือหยังนี่ล่ะ
ค่ะ
มันมันได้สองคืนผ่านมาแล้วสามคืนผ่านมาแล้วห้วยพ่อก็บ่นอนยามคืนฝันว่าฝันนั่นลักษณะนี่ไปทางดงกุสู้ ไปก็อบตศักดิ์
ค่ะ
ไปแล้วไปมันก็น้ำนี่หลายหลายน้ำมันมาท่วมน้ำป่าไหลหลากมาจากทางไหนดอกมาท่วมบัดนี้พ่อนี่ก็ไปส่องเบิ่งอ้าวน้ำนี่มันคือหลายแท้ว่าส่องมันก็อบตศักดิ์ส่องเบิ่งบาดบัดเห็นที่น้อยนี่ตายตกน้ำเด็กน้อยนี่มันก็กำลังสิย่างหัดย่างหรือหยังจะเป็นผู้หญิงจะเป็นผู้ชายแล้วจะเป็นลูกไผหลานไผล่ะพ่อก็งุ้มลงงุ้มลงเอาเด็กน้อยขึ้นมา
อืม
มันปะตายแล้วเด็กน้อยคักๆคล้ายๆมันเป็นฝายหรือเป็นแม่น้ำอิหยังคือแม่น้ำอิหยังน้ำเขื่อนหรืออิหยังสักอย่างนี่ล่ะ
อืม ค่ะ
แต่มันหล่นน้ำมันหล่นปลามามันไหลปลาไหลหลากมาบัดนี้ครับพอได้ไปส่องเบิ่งซะมันเห็นเด็กน้อยจมน้ำพอก็งมขึ้นมา
โอ
ง้ มขึ้นมามันตายคามือเลยเด้
อืม
เด็กน้อยสัดๆหากแค่ผู้หญิงผู้ชายเสื้อผ้ามันก็บ่ได้ใส่ดอกตายเลยสนิทเลย
ค่ะ ตายทั้งเปลือยบ่คะ
ตายทั้งเปลือยเลย
อืม
ว้ายว่าอบตซักว่าบอนกับเช้าหาปลาอยู่มอซักก็ได้มึงเบิ่งแน่เด็กน้อยตายจมน้ำแล้วนี่ว่ามันอยู่ไฟร้านไผพอเลยว่า
ค่ะ
บัดมันมันมันอันนั้นหลายมันนาทั้งเวทเจตนาแล้วมันเลยสะดุ้งเลยตื่น
อืม
มันตกอกตกใจแล้วมันเลยตื่นก่อนซะ
ค่ะ แล้วสะดุ้งตื่นขึ้น
สะดุ้งตื่นขึ้นมาเลย
อืม
เด็กน้อยขาดมันข้ามือพอแล้วพอ
ยังคามืออยู่
ข้ามือ
โอ้
พ่อหัวขึ้นมาแล้วโอ้ยคนที่จะขี้ต่างตายดิมันอยู่ไผร้านไผมันคือมาตายจมน้ำทั้งสีมันก็เดือนสิบสองแล้วผลมันมาแต่ไสอีกมันบุญกฐินแล้วมันเดือนสิบสองแล้วว่ามันเกี่ยวเขาแล้วมันผลมันคือตกมาแนวนี้
อืม อืม
น้ำคือหลายแท้ว่าจัน
ค่ะ
อันไปเนี่ยไปสองคนกับหมอนั่นละหมออบตสักนั่นละ
ค่ะ
นี่ละถนนเส้นนี่ละเส้นที่มุ่งหน้าไปมหาไสนี่ละ
อืม
โอ้ยจนขนคิงดูมันกูบ่เคยเห็นเด็กน้อยตายจมน้ำแต่ว่าเทิงตื่นเทิงเต้นเทิงบ่สำบายใจเทิงอิหยังละวันซะมันก็เลยสะดุ้งมาเลยตื่นลงเมื่อกันมาว่าจันจา
อืม ค่ะ ค่ะ บัดนี้แนวทางได้บัดคุณพ่อฝันแนวนี้
ว้ายแนวทางกันคือพอเคยฝันมานี่ลักษณะเด็กหน่อยมันก็หนึ่งแล้ว
ค่ะ
หนึ่งบาทนี้ตายมันก็ศูนย์อยู่แล้ว
อืม
มันคือฟอร์มหลังที่เคยผ่านมานี่
ค่ะ
เออมือนี่มันหาพ่อนี่อุ้มจับมากับกับเบอร์มือมันหา
ค่ะ
เด็กน้อยมันก็หนึ่ง
ค่ะ
มันก็ทำนองนี่แหละบาดนี้ตายมันก็ศูนย์
ค่ะ
เออฐานบ่ตายมันก็ยังพอว่าอะไรนี่มันตายแล้ว
อืม
ตายแล้วบาดนี้มันก็ต้องเป็นศูนย์เด็กน้อยก็ต้องเป็นหนึ่ง
ค่ะ
แต่มือพ่อก็เป็นหาคิดว่านะทั้งสั้นแล้ว
ค่ะ คุณพ่อสิให้ตัวใดสามตัว
พอสามตัวนี่ก็พ่อก็คล้ายๆว่ามันก็จะออกมานำอันเกี่ยวก่อนนี่มันมันออกสไตล์กันอยู่มันออกมันออกคล้ายๆกันนะ
ค่ะ ค่ะ
พ่อคิดว่าคันมันสามตัวนี่มันมันน่าจะเป็นบนแล้วก็คือว่าห้า ห้าหนึ่งศูนย์หรือหรือว่าหนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์ว่ะ
หนึ่งห้าศูนย์
คาดว่า
คุณพ่อคิดว่าหนึ่งห้าศูนย์
แม่นเพราะว่าจังได๋ก็ต้องมีศูนย์เพราะมันตายเด็กมันตายไปแล้ว
อืม
มือพ่อก็หา
ศูนย์สิอยู่หน้าหรืออยู่กลางหรืออยู่หลังคุณพ่อคิดว่า
มันสิอยู่กลางแล้ว
ศูนย์อยู่กลางหนึ่งศูนย์ห้าบ่คะ
ศูนย์อยู่กลาง หนึ่งศูนย์ห้า
อืม
ก็ได้หรือว่าหนึ่งห้าศูนย์ก็งามคือเก่า
หรือว่าห้าศูนย์หนึ่ง
หรือว่าห้าศูนย์หนึ่งก็ได้ถ้ามัน
กระตัดกลับหมุนเอาเนาะ
เออกลับไปกลับมาเขาเรียกว่าโต๊ดเต็งอย่างสิ่งอย่างที่
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นเอาคูณก็บนล่างแต่เป็นเอาตัวเต็งมันก็จะไปเป็นกลับกันกลับไปกลับมา
ค่ะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะคุณพ่อ
แม่
ค่ะ ถ้าให้คุณพ่อให้สามตัวนี่ คุณพ่อ คิดว่าตัวไหน
บ่กันคือ
เอาที่มักเจ้าของ
กันคือความ ความมักของเจ้าของนี่พ่อก็มักว่า หนึ่ง ศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์ห้า
เอาหนึ่งศูนย์ห้า
แม่น
หนึ่งศูนย์ห้าเนาะค่ะเลขตีจากฝันค่ะคุณพ่อเพิ่นให้หนึ่งศูนย์ห้าค่ะตีจากเด็กน้อยเนาะ
มักเต็มๆเลยจะนอนบ่หลับเบิดคืน แม่น
เด็กน้อยเด็กน้อยนี่ก็น้ำหนึ่งอยู่แล้วเนาะคุณพ่อ
หนึ่งอยู่แล้วแล้ว
น้ำนี่ก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
นั่นตีล่ะ
ค่ะ
มันก็ง่ายๆชัดเจนเลย
แต่ว่า เป็นเด็กน้อยที่เสียชีวิต
โอ้ยมันก็ตายสนิทแล้ว
เป็นศูนย์เนาะ
ตายมันก็เป็นศูนย์อยู่แล้วมันก็แปลง่ายอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
มันงาม
แต่ว่าถ้าสิถามถึงมือสองข้างก็เป็นสิบอยู่แล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
มันก็เป็นสิบคือเก่า
เพราะว่ามือสองข้างนี่ สิบนิ้วนี่คุณพ่อโจมเด็กน้อยขึ้นมาจากน้ำ
มันก็เป็นสิบได้คือเก่าก็เป็นศูนย์คือเก่ามันก็มาโซนเดียวกันคือเก่า
ค่ะ จังไดก็เป็น จังไดกับ ค่ะแต่ว่าถ้าสิตีเป็นห้าก็ได้เนาะค่ะหรือสิตีเป็น
ครับ แม่น
สิบก็ได้ค่ะ
แม่น
เพราะว่าเด็กน้อยจังไดก็น้ำหนึ่งเนาะค่ะ
แต่ว่าความเป็นคิดของพ่อนี่พ่อได้อุ้มเต็มหมื่นจังไดมันก็หนึ่งศูนย์ห้าชัดๆเลยล่ะว่ะ
อืม อืม ค่ะ
พอสังหรณ์ใจอยู่เพราะว่ามันพ่ออุ้มว่าสองขาเฮ้ย มันตายนี่ตัวเด็กหน่อยนี่ว่า
อืม
จะเป็นดูไผหลานไผน้อมาจมน้ำนี่ว่า ตกอกตกใจบาดถึงทึ่งสะดุ้งทึ่งหนาทึ่งเวทนาบาดมันเลยใจมันมันเลยหูเมือ
อืม
ว่าอย่างตา
ค่ะมั่นใจคักค่ะ
หัวมานอนบ่หลับเลย
คลิปนี้มั่นใจคักเป็นบ่คุณพ่อ
มันใจก็ข้าวอ่อนอีกชัดเจนแล้วก็แจ้งพร้อม
อืม มั่นใจค่ะ
แม่
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านตีซอยกันเนาะค่ะ
แม่
คุณพ่อเพิ่นให้แคนๆมาเลยค่ะหนึ่งศูนย์ห้าเนาะค่ะก็อย่าลืมเนาะจ้ะ อย่าลืมสำคัญเนาะคุณพ่อก็คือตัดกับหมุนเนาะ
แม่นตัดกับหมุน
ค่ะ ตัดกับหมุนทะเลสามตัวอย่าลืมค่ะเพราะว่า
แม่น
ถ้าผู้ใด เจาะสิเอาแต่สามตัวรับรองว่าบางเทื่อมันก็พลาดเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่นบางทีมันก็ผ่านนะแต่หมุนไปหมุนมา
ค่ะ ตัดกับหมุนนำค่ะกันไว้เนาะค่ะ
เออกลับหมุนไปหมุนมาตดเอยเต็งเอยตดเต็งเอยยังสีนอ แล้วก็หมุนไปหมุนมาเออสองตัวนำ
สองตัวนำเนาะคุณพ่อเนาะ สองตัวก็อย่าลืมค่ะเป็นแนวทางของพ่อตาบค่ะในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขูสุคนค่ะค่ะคุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
แม่น บ่มีแล้วบ่มีพ่อก็มันฝันเห็นซ้ำนี่สั่นๆงามๆแจ้งๆเลยล่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณพ่อตาบหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อตาบค่ะในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ
ครับ
พ่อตาบนี่เพิ่นฝันได้ประมาณสามคืนแล้วเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นฝันเห็น ว่าเพิ่นนี่ เดินทางไปเขื่อนเพิ่นว่าหรือว่าแม่น้ำเนาะค่ะ ไปกับหมู่ผู้หนึ่งเพิ่นว่าค่ะพอไปฮอดแล้ว ไปเห็นเด็กน้อยเพิ่นว่าแต่บ่ฮู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเพิ่นว่า จมน้ำอยู่เพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อนี่ก็เลยงมขึ้นมาเพิ่นว่า งมขึ้นมาแล้ว เด็กน้อยผู้นั้นได้เสียชีวิตแล้วเพิ่นว่าใจขาดแล้วเพิ่นว่า แต่ว่าเสื้อผ้าบ่ใส่เพิ่นว่า ยังอยู่ในแขนอยู่ในอ้อมมือของเพิ่นอยู่เพิ่นว่าเพิ่นโจมขึ้นมาอยู่ในน้ำคุณพ่อก็ตกใจเพิ่นว่าที่เจอเหตุการณ์แบบนั้นเนาะค่ะในความฝันเพิ่นตกใจแห้งเพิ่นว่า จนสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าเด็กน้อยนี่ยังอยู่ในแขนเพิ่นอยู่อยู่ในมือเพิ่นอยู่เพิ่นว่าตอนที่เพิ่นตื่นเพิ่นว่าค่ะพอเห็นเด็กน้อยจมน้ำพอตกใจแล้วก็สะดุ้งตื่นเลยเพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็เลยตีตัวเลขเนาะค่ะจากความฝันนี่เนาะค่ะเพิ่นตีให้เป็นหนึ่งศูนย์ห้าเพิ่นว่า วงกลมให้ก็คือเน้นเนาะค่ะท่านผู้ชม เน้นมากแห้งเพิ่นว่าตัวนี้เพิ่นว่า ถ้าฝันเห็นเด็กน้อยนี่ต้องเป็นหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้หนึ่งมาเนาะค่ะศูนย์นี่ตีมาจากเด็กน้อยเสียชีวิตแล้วเพิ่นว่าค่ะตีเป็นศูนย์ส่วนห้านี่เพิ่นตีมาจากมือเนาะค่ะ มือของเพิ่นเพิ่นว่าที่ ซ่าวเอาเด็กน้อยขึ้นมา เป็นห้าก็ได้เพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้เลขสามตัวก็คือหนึ่งศูนย์ห้าเนาะค่ะส่วนเลขสองตัวตัดเลนเนาะค่ะหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าค่ะ เป็นแนวทางของพ่อตาบในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะก็อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมตัดกับหมุนนำแน่ค่ะกันไว้ค่ะค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ